ครับมาดูข่าวดีอีกหนึ่งข่าวของวงการฟุตบอลไทยนะครับล่าสุดนั้นทีมฟุตบอลหญิงไทยนั้นเป็นฝ่ายชนะเวียดนามในการดวลจุดโทษนะครับคว้าแชมป์อาเซียนเป็นสมัยที่ 3 ครับ ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรายการ AFF Women Championship 2016 ที่เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมานะครับเป็นการเล่นในรอบชิงชนะเลิศไทยเจอกับเวียดนามเกมนี้ 90 นาทีจบด้วยผลเสมอกัน 1-1 นะครับทีมไทยนั้นออกนำไปก่อน 1-0 จากการทำเข้าประตูตัวเองของเหงียนทิกัวนะครับจากนั้นนาที 85 เวียดนามไล่ตามตีเสมอ 1-1 จากผลงานของเหงียนทิเงียดนะครับทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก 30 นาทีช่วงต่อเวลาไม่มีใครทำประตูเพิ่มได้นะครับต้องมีการตัดสินด้วยการดวลจุดโทษแล้วก็เป็นไทยที่ยิงได้แม่นยำกว่านะครับชนะไป 7-6 คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 3
เราทำได้และวันนี้เราก็ทำได้สำเร็จนะคะแต่ก็อาจจะใช้เวลายาวหน่อยนะคะ120 นาทีแต่เราก็ทำได้ขอขอบคุณนะคะแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะเราจะพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ไปยิ่งยิ่งขึ้นนะคะขอขอบคุณอย่างจากใจค่ะขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ทำข่าวให้นักบอลหญิงมาโดยตลอดนะคะและเหนือสิ่งอื่นใดนะคะขอบคุณน้องๆนักกีฬาและสตาฟโค้ชทุกคนนะคะที่สู้กันอย่างสุดหัวใจนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
มารอดู ส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นระหว่างการยิงจุดโทษตัดสินนะครับโดยคนที่ 6 ของเวียดนามถ้ายิงเข้าจะชนะทันทีแต่กลับยิงไปติดเซฟของวราพรบุญสิงห์นะครับและก็ลูกบอลนั้นกลับไหลไต่เส้นประตูและก็ดูก้ำกึ่งว่าจะเข้าหรือไม่นะครับก่อนที่วราพรนั้นจะมารีบเคลียร์บอลออกจากเส้นประตูไปซึ่งสุดท้ายแล้วผู้ตัดสินไม่ให้ประตูกับเวียดนามนะครับทำให้เวียดนามนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก จากนั้นคนที่ 7 และก็คนที่ 8 ทั้ง 2 ทีมยิงเข้าส่วนคนสุดท้ายของไทยนะครับณัฐการชินวงศ์นั้นยิงเข้าแต่คนสุดท้ายของเวียดนามนั้นยิงไม่เข้านะครับทำให้ไทยชนะไปในที่สุดและในช่วงพิธีรับรางวัลนะครับทีมเวียดนามปฏิเสธจะรับเหรียญรองชนะเลิศนะครับก่อนจะออกมารับด้วยความไม่เต็มใจ สำหรับการตัดสินว่าลูกเข้าหรือไม่นะครับคุณวิริยะตามกฎของฟีฟ่านะครับในการยิงจุดโทษนั้นลูกบอลต้องเข้าไปทั้งใบนะครับจะเข้าประตูส่วนใดส่วนหนึ่งของลูกบอลไม่ได้นะครับต้อง 100% เต็มนะครับ 99 นี่ก็ไม่ได้นะครับแล้วก็จังหวะที่เวียดนามยิงลูกปัญหาลูกนั้นเนี่ยผู้กำกับเส้นก็ยืนอยู่ด้วยแล้วก็ส่ายหน้านะครับบอกว่าลูกนั้นไม่ข้ามเส้นไปทั้งใบนะครับ ก็ถือว่าชัดเจนสำหรับความสำเร็จของทีมฟุตบอลหญิงของไทยนะครับ